สวัสดีจ้านักเรียน你好大家我来了所以现在我们要开始40到50如果你们准备好了我们开始吧สวัสดีจ้านักเรียนนะจ๊ะคลิปนี้เราก็จะมาเรียนนะคะเลข40ถึงเลข50นะคะถ้าหากว่าพร้อมแล้วเราก็เริ่มที่เลข40กันเลยนะจ๊ะ40คือคำว่า四十นะคะฉะนั้น41เราก็แทนแต่ละพยางค์4คือ四四四四นะคะ四四四เลข10ก็คือ十นะคะหนังสือนะคะแล้วเลข1ก็คืออีนะคะออกเสียงยาวนิดนึงนะคะไม่ใช่อีอย่างเดียวอีนะคะเพราะฉะนั้น41ก็จะกลายเป็น四十一นะคะ42คือ四十二43四十三44四十四เลขนี้นะคะวัดเซียนค่ะออกช้าๆนะคะ四四十四นะคะ45四十五46四十六47四十七48四十八49四十九และ50ตอบดังๆพร้อมกันจ้า ง่ายมากเลยนะคะนั่นก็คืออู่ฉือนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้เรียนรู้นะคะ1ถึง50เป็นภาษาจีนแล้วต่อไปก็ได้เวลาทดสอบสมองประลองปัญญากันแล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นนะคะให้นักเรียนบอกตัวเลขต่อไปนี้ให้ถูกต้องมีอยู่10ข้อนะจ๊ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้นักเรียนนะคะหากระดาษและปากกามาจดนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าใครได้10คะแนนเต็มกันบ้างนะจ๊ะข้อสอบไม่ยากเลยถ้าหากว่าพร้อมแล้วไปกันเลย如果你们准备好了我们要开始第一ข้อที่1นะคะข้อใดคือความหมายของคำว่าซื่อนะคะระหว่าง A 10นะคะหรือว่า B 4นะคะข้อนี้ไม่ยากเนาะนะคะข้อที่2ค่ะข้อใดคือความหมายของคำว่าลิ่วนะคะระหว่าง A 6 หรือว่า B 9นะคะครูไปอย่างเร็วนะจ๊ะเพราะว่าโปรแกรมที่ครูอัดเนี่ยมันอัดได้ครั้งละ5นาทีนะจ๊ะข้อที่3ข้อใดคือความหมายของคำว่าโอนะคะระหว่างข้อ A 3 หรือข้อ B 5นะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ข้อใดคือความหมายของคำว่า 七 นะคะ ระหว่าง A 7 หรือว่าข้อ B 8 จ้า ไม่ยากเนาะนะคะ ข้อที่ 5 ข้อใดคือความหมายของคำว่า 十 อันนี้ทุกคนต้องตอบได้แน่เลยนะคะ A 9 B 10 จ้า ข้อที่ 6 นะคะ ข้อใดคือความหมายของคำว่า 11 นะคะ ไม่ยากเนาะนะคะ A 11 นะคะ B 17 นะคะ 11 นะคะ คือข้อใดนะคะ ข้อที่ 7 นะคะ ข้อใดคือความหมายของคำว่า 十九 十九 นะคะ ระหว่างข้อ A 29 หรือข้อ B 19 จ้า ส่วนข้อที่ 8 นะคะ คือข้อใดคือความหมายของคำว่า 二十七 二十七 ระหว่าง A 37 หรือว่า B 27 นะจ๊ะ ข้อที่ 9 นะคะ ข้อใดคือความหมายของคำว่า 四十四 นะคะ ข้อใดคือความหมายของคำว่า 四十四 นะคะ ระหว่าง A 55 หรือ B 44 ง่ายมากข้อนี้นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 10 ข้อใดคือความหมายของ 21 21 ระหว่าง 21 และ 32 จ้า เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปเราจะมาเฉลย ว่าใครบ้างนะที่ได้ 10 อย่าลืมติดตามเฉลยในคลิปต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ทำได้ทั้งหมดใช่ไหมจ๊ะ ข้อสอบไม่ยากเลย